เราไม่เข้าใจว่าชีวิตมีแค่ขณะนี้ ขณะแห่งความดำรงอยู่นี้ นี่คือขณะที่มีคุณค่าที่สุด ในชีวิตของเราทุกคน ขณะที่ดู ไม่สามารถให้คุณค่ากับมันได้เลย คือขณะที่มีคุณค่าที่สุด เพราะมันประเมินค่าไม่ได้ ขณะแห่งความดำรงอยู่นั้น คือความเงียบ ความเงียบไม่ใช่ไม่มีเสียง ความเงียบ คือเงียบต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นกิเลส ความทุกข์ ความสุข ช่วงชีวิตของเรานั้น เคยเงียบ กับสิ่งต่างๆไหม เมื่อความคิดเกิด เราเงียบกับมันไหม เมื่ออารมณ์เกิด เราเงียบกับมันไหม เมื่อความรู้สึกบางอย่างเกิด เราเงียบกับมันไหม นี่คือชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้ เมื่อเราเคยชินที่จะเงียบ เมื่อความตายมาถึง เราจะเงียบกับมัน ความเงียบ จะค่อยๆละลาย ตัวเราทิ้งไป จะค่อยๆชะล้าง ความเป็นเรา ให้หมดไป ไปลองดู ถ้าเราไม่เงียบกับอะไรบางอย่าง มันใช่ตัวเราไหม ชีวิตนั้นไม่ได้ต้องการอะไร การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงไม่ได้ต้องการอะไร ไม่มีอะไรให้รู้ถึงทั้งนั้น เมื่อเราเริ่มเงียบกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสัมพันธ์ที่แท้จริง จะเกิดขึ้น ความสัมพันธ์กับธรรมชาติ กับสิ่งต่างๆ เพื่อนเราคือธรรมชาติหนึ่งเหมือนกัน พ่อแม่พี่น้องเราคือธรรมชาติหนึ่งเหมือนกัน เราจะสัมพันธ์อย่างถูกต้อง ถูกต้องได้ เพราะความสัมพันธ์นั้นปราศจากความเป็นตัวตน คือที่ผมบอกบ่อยๆว่า เราต้องใช้ปัญญา มีปัญญา ที่จะนำพาชีวิตนี้ ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่ความรู้สึก ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่ความเคยชิน ของความเป็นสมมุติ ไม่ใช่ระบบตรรกะ ความเป็นเรานั้นเป็นความแปลกแยก เป็นอัตตา คือความแปลกแยกจากธรรมชาตินี้ ความเป็นเราทำให้ร่างกายและจิตใจนี้ แปลกแยกจากธรรมชาติ แปลกแยกจากเพื่อนมนุษย์ทุกคน และกูเท่านั้น ที่ดีที่สุด ถูกที่สุด เก่งที่สุด ฉลาดที่สุด หรือไม่ก็เป็นกูที่โง่ที่สุด แย่ที่สุด ใช้ไม่ได้ที่สุด ความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างเพื่อนมนุษย์ถึงเกิดขึ้นไม่ได้ เราไม่สามารถเข้าถึงความสัมพันธ์ที่ถูกต้องได้ด้วยความคิด มีแต่ความเงียบเท่านั้น ที่เราจะรู้ว่าต้องทำอะไร มันไม่ใช่เรื่องของเหตุผล เหตุผลเป็นเรื่องของความคิด เป็นเรื่องของอัตตา และเมื่อเราใช้ชีวิต ที่มีปัญญา ที่ปราศจากความเป็นตัวเรา ไม่ว่าผลลัพธ์ จากการใช้ชีวิตแบบนั้นจะเป็นยังไง เราจะไม่ต้องเสียใจ มันอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่เรารู้ว่าการกระทำนั้นๆบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว ผลลัพธ์ที่เราคิดว่าไม่ดี ไม่แน่ มันอาจจะเป็นเหตุปัจจัยที่เกิดผลที่ดี ในขั้นต่อไปก็ได้ เพราะนั้นปัญหา ของชีวิตนั้น ไม่ใช่อยู่ที่ผลลัพธ์ ที่จะถูกคิดปรุงแต่งเอาว่านี่ดีหรือไม่ดี แต่อยู่ที่ขณะนี้ ขณะนี้ บริสุทธิ์ไหม เพราะฉะนั้นชีวิตของเราทุกคน มีความจำเป็น ที่เราจะต้องฝึกที่จะเงียบ กับทุกสิ่งทุกอย่าง ความเงียบนั้น ก็คือความไม่ทำอะไร มนุษย์เราไม่เคยเงียบ เราทุกคนทำทุกอย่าง โดยมีความเชื่ออยู่ข้างหลัง ว่าสิ่งนี้ดีแล้วดูโลกเราเป็นไง มันดีหรือมันวุ่นวาย ความเชื่อเหล่านั้น มีอยู่ได้เฉพาะในความคิด และความคิดนั้นสร้างได้แค่อย่างเดียว คือความขัดแย้ง มนุษย์เราไม่เข้าใจเรื่องนี้ เพราะนั้นผม กลับไปถามว่าถ้าเรากำลังจะตาย เรามีสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเรา ที่เราได้ทำแล้วหรือยัง เมื่อเราเงียบต่อสิ่งต่างๆได้ มันเป็นศีลไหม มันเป็นสติไหม มันเป็นสมาธิไหม มันเป็นการใช้ชีวิตที่มีปัญญาไหม ความคิดหรือความเงียบ ที่จะทำให้เราเห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงได้ ความเงียบนั้นคือความเป็นหนึ่ง และความเป็นทั้งหมดของชีวิตนี้ สิ่งต่างๆมันแค่เริงระบำอยู่บนความเงียบนี้เฉยๆ สิ่งทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นสิ่งที่ประกอบความเงียบนี้เท่านั้น เราต้องรู้จักความเงียบ แล้วเราจะรู้จักทั้งหมด ทั้งหมดนั้นถูกรู้จักเฉยๆ มันเป็นสิ่งประกอบ มันไม่มีสาระอะไร สาระที่แท้จริงอยู่ที่นี่ ที่ความเป็นหนึ่งนี้ ที่ความเงียบนี้ ที่ความไม่เกี่ยวข้อง กับสิ่งใดๆเลย ที่นี่อิสระ ที่นี่ พ้นจากอนาคต พ้นจากอดีต พ้นจากกาลเวลา เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ใช่การฝึกที่เราจะกลายเป็นใครอีกสักคนหนึ่ง กลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิม กลายเป็นคนที่มีตำแหน่ง เป็นพระอริยบุคคล มันเป็นแค่ความเข้าใจว่าไม่มีใคร และความเงียบเท่านั้น ที่เป็นกิริยา ที่จะฆ่าคนคนนั้น กิริยาที่ทำลายมิจฉาทิฏฐิ เราอย่าไปคิดว่าถ้าเราเงียบแล้ว กลายเป็นว่าเราจะทำอะไรไม่ได้เลยในชีวิต ผมบอกแล้วไงว่า ความสัมพันธ์ที่แท้จริงจะเกิดขึ้น การกระทำต่างๆที่พอดีจะเกิดขึ้น และอย่าหาเหตุผลกับมัน อย่าหาว่าทำไมมันไม่ตรงตามทฤษฎี มันควรเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ ไม่ควรเป็นอย่างนี้ต่างหาก นั่นแปลว่าเราไม่เงียบ อย่าสนใจกับสิ่งที่จะเริงระบำอยู่บนความเงียบนี้ เพราะมันหลากหลายมากมาย และเรารู้ทั้งหมดไม่ได้ อย่า fix อย่า fix กับอะไรอะไร อย่าเชื่อว่าเรารู้แล้ว แค่เงียบ เมื่อความเงียบ กำลังฆ่าตัวตนนี้ทิ้งไป กำลังชะล้างมิจฉาทิฏฐิไป จนในที่สุดทำลาย มิจฉาทิฏฐิทั้งหมดทิ้งไป ปัญญาที่แท้จริงก็เกิดขึ้น สัมมาทิฏฐิ คือปัญญา ความมีตัวเรา ที่จะพยายามจะได้ปัญญา นั่นไม่ใช่ปัญญา นั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกัน เมื่อเราฝึกที่จะเงียบ ไม่ตอบโต้ กับสิ่งกระทบทั้งหลาย ไม่ตอบสนอง ต่ออารมณ์หรือความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้น ความเงียบนั่นเอง มันเปิดตา ให้เราเห็นสภาวะภายใน ของจิตใจนี้ได้ โดยที่ เราไม่ต้องพยายามจะเห็น มันเป็นกระแสทานของเหตุปัจจัย ไม่เกี่ยวกับเรา ความเงียบหรือความไม่ต้องทำอะไร จะทำให้เกิดการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ความพยายาม จะทำให้เกิดการปฏิบัติธรรมจอมปลอมขึ้นมา การปฏิบัติธรรมจอมปลอมนั้น เมื่อถึงวันที่เรากำลังจะตาย เราจะรู้สึกว่าเรายังปฏิบัติธรรมได้ไม่ดีพอ ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องราวของการปฏิบัติธรรม ของเรา หรือแม้กระทั่ง เราจะพอใจว่าเราปฏิบัติธรรมดีแล้ว แต่นั่นก็ยังเป็น เซนส์ ของความเป็นเราอยู่ดี เป็นไอเดียของความเป็นเราอยู่ดี เพราะนั้นไปลองดู ความเงียบ เงียบ ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง มันละลายไอเดียของความเป็นเราไหม ความเงียบนั่นคือ ความพ้นจากโลกของความคิดปรุงแต่งทั้งปวง คือพุทธะ คือพระพุทธเจ้า เมื่อเราเข้าถึงความเงียบ รู้จักมัน ชีวิตเป็นความดำรงอยู่ เราได้เข้าถึงชีวิตของพุทธะ อาจจะเป็นขณะสั้นๆ แต่นั่นเป็นตัวแสดง ว่าความเป็นพุทธะนั้น มีอยู่ในเราทุกคนอยู่แล้ว และนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อเทียน สอนเราทุกคน ว่าเราต้องปฏิบัติธรรมจนถึงวันหนึ่งที่เรากราบตัวเองได้ เมื่อเราเข้าถึงที่นี่ เราเข้าถึงพระพุทธเจ้า เรากราบตัวเองได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ผมมอบให้กับพวกเรา คือชีวิต เราแค่ต้องกลับไปสู่ชีวิตที่แท้จริงแค่นั้น ไม่ใช่การปฏิบัติอะไร นักปฏิบัติธรรมนั้นหมกมุ่นทางธรรม หมกมุ่นหาวิธีปฏิบัติธรรม หมกมุ่นกับความก้าวหน้า หมกมุ่นกับ การหาความรู้ การอ่านธรรมะ การฟังธรรมะ ความพยายามเข้าใจ ธรรมะ นี่คือความหมกมุ่นของนักปฏิบัติธรรม ส่วนคนในโลกก็หมกมุ่น หมกมุ่นทางโลก ความเงียบ ไม่ใช่ความหมกมุ่น ถ้าเราเข้าใจความแตกต่าง ทั้งหมดที่ผมพูดนี้ได้ เราจะรู้จักการปฏิบัติธรรม